สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับกับหวยมาเลย์วันนี้นะครับผม มาเลย์วันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมกับช่องแทนเธอทำเทิงหวยลาวไทยนะครับพบกันได้มาเลย์นี้ พุธนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็มีมาเลย์พิเศษวันอังคารแต่ว่าแอดแทนไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะครับเอาเป็นว่า มาเลย์วันเสาร์วันนี้นะครับ ผลเมื่อวันพุธที่แล้วออก 914 49 นะครับ เด่นวันนี้ได้ 27 คงที่เนี่ยยังเดินดีอยู่คือ 0569 อ่ะวันนี้ใส่คงที่ไปครับ เพราะว่าเลขเด่นไม่ชนเนาะ น่าจะมาครับ 27 นะครับ 20 25 26 29 นะครับ แล้วก็ 70 ครับ 75 76 79 หลักร้อยวันนี้ได้ 3 นั่นคือสาเหตุที่ว่า ทั้งร้อยและเด่นเนี่ยไม่ชนกับคงที่ เพราะฉะนั้นเด่นน่าจะมากับคงที่วันนี้น่าจะโอเคนะครับ 103 นะครับผม 327 ครับ 320 325 326 329 ครับ 370 375 ครับ 376 379 นะครับ เน้นไปที่ 27 นะครับ 20 แล้วก็ 70 นะครับ 327 ครับ 320 370 วันเสาร์เนาะวันเสาร์ก็ระวัง 7 ไว้ให้ดีนะครับผม สำหรับแนวทางหวยมาเลย์นะครับ วันเสาร์ที่ 20 แอดมินแทนขอให้โชคดีครับแล้วก็มาลุ้นกันนะครับหวยมาเลย์ออกเนี่ยประมาณ6:35ถึง6:40หลังฮานอยปกติออกนะ แล้วเลขก็จะคล้ายๆกันกับ หวยฮานอยเนาะก็ลองดูครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคดีครับผม